สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการถักนะครับ ถักเชือกใส่ตะขอ เอาไว้จูงสุนัขครับ ทำไมถึงใช้เชือกแบบนี้ครับก็เพราะว่า เวลามันโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยมันมันแห้งเร็วนะมันไม่อับนะฮะแต่ถ้าเป็นเชือกผ้าเนี่ยเวลาโดนน้ำมันอับมันนานแห้งครับแต่ถ้าเชือกแบบนี้แห้งแป๊บเดียว ก่อนอื่นเลยครับ ให้เรา ใช้หนังยางครับมารัด เราจะถักประมาณสาม สามรอบครับสามรอบ อ่ะประมาณเนี้ยเดี๋ยว ใช้หนังยางครับรัดเพื่อที่ไม่ให้ เชือกมันแตกออกจากกันครับ อ่ะเสร็จปุ๊บ ให้แยกเชือกออกมาแบบนี้ มันจะมีทั้งหมดอยู่สี่เส้นครับเชือก แล้ว ไอ้ตัวนี้ ให้เอาไฟจุดจุดทิ้งเลยครับ เชือกด้านในตัวสีเหลืองเนี่ยนะ เราไม่ได้ใช้แล้ว ไฟจุดทิ้งเลยครับบางคนก็ถักไปพร้อมกับเชือกอันนี้เลยนะ ต่อไปครับเราเอา ตะขอเข้าไปครับ ใส่ตะขอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นพับครับ บางคนก็เอา บ่วงตัวนี้เอาบ่วงใหญ่บางคนก็เอาบ่วงเล็กนะผมก็จะเอาบ่วง บ่วงเล็กครับ ประมาณนี้ อ่ะหลังจากนั้นแบ่งเชือกลง เนี่ยสองคู่จะอยู่ด้านบนสองคู่จะอยู่อยู่ด้านล่างนะครับ บิด บิดเชือกตัวแรกออกปึ๊บ สอดทะลุ สอดเข้าไป เชือก ต่อไปเชือกตัวนี้ เชือกตัวต่อไปเนี่ยเราต้องถักข้ามนะครับถักข้ามเส้นนี้ ถักข้ามเส้นนี้ แล้ว มันจะมาสอดเข้าเส้นนี้ครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนดูนะ นี่ครับ เสร็จแล้วฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปพลิกกลับด้านมาครับทีนี้ อ่า เส้น เส้นฝั่งนี้นะครับเส้นฝั่งนี้ เราจะสอดเข้ากับเอ่อเส้นนี้ สอดเข้าเส้นนี้ นี่นะ บิดครับบิด บิดดึง ดึงเส้นนี้ออกมา สอดเข้าไป เชือก ส่วนเส้นด้านบนนะครับเราจะสอดเข้าเส้นนี้ เชือก เราก็จะได้เชือกแบบนี้แล้ว ต่อไปก็ดึงจัดตำแหน่งครับ ดึงจัดตำแหน่งครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามครับ อ่าทีนี้ ถักข้ามเส้นครับ ตัวนี้ ก็จะข้ามเส้นนี้ แล้วมาสอดทะลุเข้าเส้นนี้ เชือก สอดขึ้นมานี่ครับ สอดขึ้นมาปั๊บ หลังจากนั้น เส้นนี้ครับ มันจะข้ามเส้นนี้นะ เนี่ยมันจะทับเข้ามาแบบนี้ ค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปครับ อันนี้เรากำลังถัก เอ่อรอบที่สองอยู่นะ ต่อไปเส้นนี้เชือกเส้นนี้ มันจะข้ามเส้นนี้ครับ แล้วก็มาทะลุเส้นนี้ สอดทะลุไปครับ เชือก ต่อไปเชือกเส้นนี้ครับ มันจะมาทะลุเส้นนี้นี่ บิดครับ งัดเส้นนี้ขึ้น ดึง ไป ตอนนี้เราถักมาสองปมแล้วนะครับ เราจะเอาสามปมก็พอครับ ไม่ต้องเอาเยอะครับ อยากให้มันสวยเราต้องจัดตำแหน่งไปด้วยครับ จัดตำแหน่งเชือก ดึงให้มันแน่นครับ ดึงให้มันแน่น เออ ดึงกับพร้อมจัดตำแหน่งครับ นี่ฮะ ต่อไป เดี๋ยวผมดึงอีกแป๊บนึง อ่า ต่อไปปมสุดท้ายครับ รอบที่สามครับ เส้นนี้นะ เราจะถักเส้นไหนเริ่มก่อนเส้นไหนก็ได้ครับ อ่า ผมเริ่มเส้นนี้ครับ มันจะข้ามเส้นนี้ อ่า แล้วไปสอดเข้าเส้นนี้ครับ เนี่ยนะ ข้ามเส้นนี้ สอดเข้าเส้นต่อไป เชือก มันจะถักข้ามไปเรื่อยๆครับ ฝั่งนี้ปึ๊บ เชือก บิดม้วนขึ้นมา เราจะหมุนไปเรื่อยๆครับจนครบสี่เส้น ต่อไปเส้นสุดท้าย ตรงนี้ สอดเข้าเส้นนี้ เชือก ดึงเชือกให้แน่นครับทีนี้ ดึงพร้อมกับจัดตำแหน่งไปด้วยครับ ดึงพร้อมกับจัดตำแหน่งไปด้วยครับ อ่ะ เราก็ดึงแบบนี้จัดตำแหน่งครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ปมได้แล้ว ต่อไปเราก็จะจุดไฟ เพื่อที่จะทำให้มันสวย จุดไฟ เพื่อที่จะเผาเศษ เศษที่มันเกินออกมาครับ อ่า จุดไปครับ มือข้างหนึ่งจุ่มน้ำไว้รอครับ พอถึงเสร็จปุ๊บเป่า มือข้างจุ่มน้ำหยอดลงไปหยอดนะ อ่า ต้องจุ่มน้ำนะเพื่อนๆนะ อย่าไปเอามือเปล่านะครับ โดนแล้วนะเนี่ย ถ้าใครไม่มีน้ำก็น้ำลายตัวเองครับ พอมันเริ่มไหม้แล้วเราก็ปล่อยมันให้มันไหม้ไปเองครับ หลังจากนั้นเตรียม เตรียมมือไว้รอครับ พอมันใกล้จะสุดแล้ว เราหยอดลงไปเชือบ อ่า บีบครับทีนี้ บีบครับ ตรงปลายให้เราไปเอาท่อหดครับ ที่มีขนาดพอดีมาใส่เข้าไปครับ หลังจากนั้นก็ใช้ไฟลนมันก็จะหดเข้าไปครับ แบบนี้ ส่วนตรงปลายของมัน ผมก็จะทำเป็นตะขอ ทำเป็นตะขอแบบนี้เลย หรือบางคนจะรัดแบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ยทำเป็นจุกแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่คนชอบ แต่ผมจะทำเป็นตัวดึงครับ เนี่ย มีที่ดึงให้ด้วยครับ ส่วนวิธีการถักก็เหมือนกันครับ อ่ะ เหมือนกับที่เราถักตอนนี้เลย เพียงแค่ขยับให้มันมาเยอะๆตามความต้องการครับของเราเลย หลังจากที่ทำเสร็จครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้ใส่ไอ้ตัวนี้นะ เพราะว่าลืม <laughs> ถักจนเสร็จแล้วเพิ่งนึกได้นะ แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องใส่ครับ ใส่เฉพาะฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เอาเทปมาเขียนก็ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับความยาวก็ประมาณสามเมตรครับ เชือกความยาวทั้งหมด